สวัสดีครับ กินข้าวกันครับ ต้มไส้หมูอะเขาเรียกว่าอะไรนะ เลือดหมูเลือดหมูครับ ร้อนๆเลย เหมือนเดิม ต้องมีน้ำพริกด้วยครับ น้ำพริกแจ่วอะนะเฮ้ยไม่ใช่ อะไรปราบองอะนะยังอยู่นะ เออมีผักครับเนี่ย เนี่ยผัก ผักคะน้าครับ อือหือ โอ้โห น้ำมูกไหลเลยทุกคน เออ เนี่ย เนี่ยครับ ร้อนๆ ควันขึ้นเลยโอ้โห เสียดายเลยเลือด เนี่ย อ่ะ เลยครับ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรมันนั่นเนี่ย เนี่ย อะไร อะไรครับทุกคน มาคนเดียวครับ อีกคนเขาไม่อยากเข้ากล้องนะ <laughs> โอ้ สุดๆเลยนะ อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เคี้ยวไปแล้วมันกึดๆนะ ต้มไหมเลือดหมูครับทุกคน ใส่เลย เพิ่งมาจากทุ่งนา ไม่ได้ไปทำหรอก ไม่ได้ไปทำงานนะไปทุ่งนานะ ไปนอนเล่นนะนะ <laughs> เอา โอเคครับทุกคน ไปแล้วครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ เดี๋ยว ไปจัดการพวกนี้หมดก่อนครับ เหลือไว้มันเสียดาย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณจริงๆครับ